ดีค่ะ เว้ยวันนี้พาหมามาเล่นนะคะ จูจี้จูจี้จูจี้ พาจีจ้าเข้าสวนค่ะ จ้ามาทางนี้ลูก อันนี้บวบแม่ปลูกไว้นะคะ กำลังเป็นฝักเท่านี้แหละค่ะ ไม่โตมาก พาจีจ้ามาเก็บบวบได้ปะไม่รู้ไม่ไม่พอได้หรอกลูกเล็กไป อันนี้ เป็น น้ำเต้านะคะไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า ปลูกรอบที่สองแล้วค่ะ รอบแรกก็ไม่ได้กินไม่รู้เป็นไรเนาะ วันนี้ยังไม่ยอมแพ้นะคะปลูกอีกรอบ สงสัยไม่ชอบบรรยากาศหรือว่าดินแบบนี้เนาะ ไม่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 ค่อยได้กินลูกมันค่ะนี่แม่ก็ลอง อันนี้ลูกใหญ่หน่อยโอ้ลูกใหญ่มาหน่อย ทดลองปลูกอีกรอบหนึ่ง สวัสดีค่ะ นี่พาจีจ้ามาเข้าสวนค่ะ นี่ก็พาชมสวนนะคะวันนี้ วันนี้แม่ปลูกอะไรบ้างมาดูกันค่ะ ทางโน้นเป็น ขออนุญาตใช้ไม้นะไม้ไว้จัดการเจ้าจีจ้ามันเดี๋ยวมันลงน้ำ จีจ้ามาทางนี้ลูก ปลูกฟักเขียวนะคะทุกคน <laughs> ฟักเขียวจะ ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ไม่ค่อย ไม่ค่อยเป็นลูกเท่าไหร่ อันนี้ทางนี้ทางนี้ลูก เนี่ยค่ะลูก <laughs> ลูกสั้นๆเล็กๆดินไม่ค่อยดีค่ะดินมันเป็นดินเหนียวค่ะแถวนี้ ถ้าถ้า ถ้าเป็นภาคอีสานทางอีสานเขาดินออก ดินร่วนปนทรายนะคะเขาปลูกงามเด้แต่ทางนี้ ถ้าพอเห็นอีกทีนึงก็ลูกใหญ่ละ อ้านี่ลูกใหญ่ อะตะเอ เดินวนไปวนมากับแม่เนี่ย อ่าเหยียบเอาเหยียบอย่าเหยียบสิ <laughs> อันนี้ต้น มะเขือค่ะทุกคน อ่าอันนี้เป็น เขือเปราะนะคะ แต่โดนไอ้นี่กินโดนหอยทากกิน พาจ้ามาเดินเล่นค่ะ เข้าสวน อันนี้เป็น อันนี้อร่อยนะคะกินกับน้ำพริกกินกับลาบ ร้อนนะลูก ร้อน จีจ้า อาจจะเป็นร่มหน่อย มีบวบนะคะ บวบกำลังเป็นลูกดกเลย แต่เป็นลูกเล็กๆนะคะ บวบ แถวนี้ปลูกบวบขึ้นนะคะ ปลูกบวบได้ดก ดกได้ลูกดีอยู่ จากที่ปลูกมา <laughs> ฟักน้ำเต้าปลูกไม่ค่อยขึ้นนะคะ ฟัก ฟักก็ไม่ค่อยมีลูก อันนี้ อันนี้เยอะเลยค่ะ ได้สามลูก หนึ่ง สอง สาม สวัสดีค่ะ มาทางนี้ลูก มาทางนี้ พาจีจ้าเดินเล่นหน่อย อ่ะกลับบ้านเหรอ กลับบ้านแล้วเนี่ย มาทางนี้ อยากจะกลับบ้านแล้ว <laughs> ร้อน ขี้ร้อน หมาพันธุ์นี้ขี้ร้อน ทางนี้ลูกมา มานี่ ไต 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 <laughs>